การจับหนูนี่อย่ามาจับใกล้ๆขานะครับให้มาจับรอพี่ ประมาณพี่อย่ามาจับปลายพี่แล้วมันสิหลุดมันสิดิ้นสะบัดลง ให้จับประมาณนี้ครับประมาณนี้ถ้าจับนี่ที่ยามมันยามมันดิ้นหรือมันงอมันจะใส่มือเขาอ่าครับผม อ่าประมาณนี้นะครับเด้อ
มันมันนี่มันถึงกันเนาะ
แม่นครับมันก็คือมันการเข้ากับสะบัดได้มันมีโอกาสมีมีรอบสะบัดครับผม ตัวผู้ตัวผู้ตัวแม่ไอ้เพิ่งออกมาครับ
กับพ่อเบิ่งออก
ตัวผู้ตัวแม่เพิ่งออกอยู่เนาะ ไปเอาครับผมอันนี้ตัวผู้เนาะ ถ้าบ่ห้องแห้งคือบ่ได้ทำความสะอาดดูพอหนูมันประมาณหนูมันสองโตเนาะสองโตอาทิตย์สองอาทิตย์หรือประมาณสี่อาทิตย์ใช้ทำความสะอาดก็ได้มันขึ้นอยู่กับหัวอาหารเขา การเขาโอ้ทำความสะอาดนี่ผมคิดอย่างนั้นที่ดี มันสูงแห้งครับ คือคือพยายามให้ลมมันผ่านนี่แหละลมมันผ่านเนี่ยคือเขาปากบ่อได้เขา สามารถออกฟ้ามันได้อันนี้ก็ถือแล้วครับแล้วก็ค่อยจัดการเบิ่งครับแต่ว่าผมแนะนำมันสีฟ้าเนี่ยผมแนะนำให้ตัดเป็นวงกลมดีกว่าเป็นอย่างที่คือบ่อเขาจะชิดขึ้นมาอีกพื้นที่เขาอาจจะกว้างขึ้นมาอีกเขาเลี้ยงบ่อได้อีกสินะ บ่อเขาอาจ ก็คืออันคือได้โบกอันพื้นเลยครับเนี่ย ญาติ
จักเพิ่นเฮ็ดจั่งใดบุ ผู้เฮ็ดก็เฮ็ด
กะ ให้เจ้าเฮ็ดให้ดีครับ
แม่นเขาเฮ็ด
การเฮ็ดเองให้หน้าเฮ็ดให้
อ๋อครับผมคือบอบอเขาเนี่ยมันเป็นฝาห้องเนาะมันเป็นฝาห้องเขาดีๆก็คือเขาบ่ได้ติดจุกน้ำบ่ได้ติดหยังที่เขาใส่กระป๋องนะครับเนาะบัดที่นี่กระป๋องเนี่ย หนูมันบ่ได้กินธรรมดานี่มันเหรียญพร้อม มันขี่มันเหี่ยวพร้อม บัดที่นี่เขาโบกพื้นไปเขาเป็นฝาเขาเป็นฝาห้องเขาโบกพื้นไปน้ำมันก็บ่ได้ไปใส่ในมันอยู่ในนี่เลยครับ แต่ขันเป็นเขาเป็นฝาห้อง แล้วเขาบ่ได้โบกพื้นเขาสามารถเอียงบ่อไปฟังใดฟังหนึ่งน้ำมันก็สิไหลออกไปเลย อันนี้นี่ขันมาเล่นน้ำปึ๊บ บ่อเนี่ยเขาชื้นชื้นคือต้องเฮ็ดมือนั่นเลยเพราะนั่นก็ฝนมันสิร่วงต้องเฮ็ดภายในสามมื้อไว้เฮ็ดภายในนั่นนะแต่ถ้าเขาเฮ็ดไม่ผมผมแนะนำคือถ้า ถ้าเขาเป็นฝาฝาเป็นเป็นฝาพื้นพื้นนี่อยู่แล้วมันอาจจะเฮ็ดเขาอาจจะเฮ็ดว่าแข็งคือเขาเอียงบ่อได้เลยครับตั้ง ตั้งซ้ายตั้งขวาอะไรเขาจะมันออกไปฝั่งไหนที่นะ กดติดตามและกดรูปกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของหนูนาอเล็กฟาร์ม สวัสดีครับนะครับน้องมือนีมาพอกับหนูนาเล็กฟาร์มนะครับน้องมือนีก็มาส่งหนูกับผมมาส่งหนูบ้าน คำเจริญนะครับเนาะตำบลดงเมืองแอมนะครับอำเภอเขาสวนกวางจังหวัด ขอนแก่นนะครับอยู่ขอนแก่นเนาะ อ่าเพื่อนต้องการนะครับก็คือ สิบห้าคูนะครับเนาะสิบห้าคูเพิ่นว่าอยู่บ้านหลังสีฟ้าฟ้าพีละนะครับอยู่แถวหน้าโรงเรียน อ่าบ้านคำเจริญดงเมืองแอมนี่ครับผมขี่หาอยู่นะครับเนาะ ขี่หาอยู่ว่าบ้านหลังสีฟ้าอยู่ไสน้องสินะครับ ไม่เห็นครับผม <laughs> โทรหาเพิ่นก่อนครับไม่เห็น ครับครับผมกำลังขี่ไปครับ ว่าแม่งพ่อแม่งตาบอดสีอยู่ผมก็เดี๋ยวไปเห็นมันที่แบบฟ้าแล้ว บ้านสีฟ้านะครับเนาะ คือท่านได้เห็นครับ นี่นี่ผมอยู่ไหนโรงเรียนแล้วนี่ โอ้เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วครับ เห็นแล้วเห็นแล้ว มันสีฟ้าสีฟ้าใช่ละ โอ้ยอยู่ทางไหนผมเนาะจอดอยู่หน้าโรงเรียนนี่ ว้ายเจ็บบ่พ้น โอ้จิออกเป็นสีแดงๆนี่ครับ
เดี๋ยวผมเอาแสลงกัน
หาหาหายังมากันนะครับเด้อเพราะว่าจากหนูอาจจะเป็นสีน้ำตาลสีน้ำตาลหรือสีดำกันแดดช่องปุ๊บจั่วเป็นสีแดงๆก็ยังบ่สมบูรณ์ โอ้คือได้บ่สูงนะครับ
ของบ้านนี้บ่มีบ่อเตี้ยยังวะ
โอ้ยบอเสีย
ก็ยังไปเบิ่งแล้วเขาของเขาคือเตี้ยของเราของก็สูงจ้ะ
ได้บ่สูงเลย
รวมหัวอยู่ บ่ได้ลงไปมุม
อันนี้นี่เปิดฟ้าไว้ก็ได้ครับมันบ่สูงกันจังซี่
แม่นบ่
ครับ
บ่ออกหรอกเนาะ สูงปานนี้
แง่มแง่มบ่
เอาเขาไปสั่งบ่เตี้ย
มันบ่เตี้ยมันแล้วแต่พื้นที่เฮ็ดครับก็คืออ่าบ่เตี้ยก็คือบ่สี่สิบคูณแปดสิบอันนี้มันบ่ห้าสิบคูณแปดสิบครับแม่นครับ ก็คือถ้าเฮาถ้าเฮาไปเห็นเขาก็จังสั่งมาเปลี่ยนก็ได้สั่งมาเปลี่ยนหยังก็คือเขาเอาอาจสิเอาบ่สามสิบมาใส่กับบ่ห้าสิบจังซี่นะ มันแล้วมันแล้วแต่พื้นที่นะครับคือเขาเฮ็ดสูงแบบนี้ทำมาดีบ่ดีครับผมหนูมันออกยาก แต่ว่าเขาลำบากยังให้อาหารยังเปีย นี่
เก้าอี้ครับ
อ่าอาการใส่ตะกี้ผมก็ใส่แบบนี้นะครับคือตอนแรกอ่ะที่ผมเริ่มเฮ็ดอ่ะมันบ่มีบ่สี่สิบบ่มีบ่สามสิบมันมีแต่บ่ห้าสิบคูณแปดสิบแบบนี้ตะกี้ผมก็ใส่แบบนี้แหละจักปีหนึงกับหัวซักลงเกียร์อาหารนี่นี่จักปีหนึงเกียร์กลมขึ้นกลมลงอยู่นี่
ตั้งเรื่องที่ เพราะว่าน้องก็เดินทางมาหา
เอ่อ
ค่ะ
อันนี้เขา เขาห้องเขาห้องมันสุบอแล้วนะครับเนาะห้องห้องขังในสุบอเขาห้อง
แม่นครับ
ก็คือบอเขามันสูงนะครับเนาะเขาเขาสามารถห้องห้องขึ้นได้อีกเพราะว่าเป็นอย่างที่ก็คือหนูหนูมันบ่สามารถเข้ามาขังบ่อเต็นมาขังบ่อแท้ได้ครับเขาบ่ได้กินอย่างในรัง ก็คือถ้าบ่อเขาแห้งเขาจะบ่ได้ทำความสะอาดดูเพราะว่าหนูมันประมาณหนูมันสองโตเนาะสองโตอาทิตย์สองอาทิตย์หรือประมาณสี่อาทิตย์จังทำความสะอาดก็ได้มันขึ้นอยู่กับหัวอาหารเขา การเขาโอ้ทำความสะอาดนี่ผมคิดอย่างนี้เลย
ว่า
มันสูงแห้งครับ คือคือพยายามให้ลมมันผ่านเนี่ยแหละลมมันผ่านเนี่ยคือเขาขังบ่อได้เขา สามารถออกฟ้ามันได้อันนี้ก็ถือแล้วครับแล้วก็ค่อยจัดการเบิ่งครับแต่ว่าผมแนะนำมันสีฟ้าเนี่ยผมแนะนำให้ตัดเป็นวงกลมดีกว่าเป็นอย่างที่ก็คือบ่อเขาจะชิดกับมาอีกพื้นที่เขาอาจจะกว้างขึ้นไปอีกเขาอ่าเลี้ยงบ่อได้อีกทีนะ
ครับ
บ่อเขาอาจ ก็คืออันคือได้โบกอันพื้นเลยครับเนี่ย
ยานมันออก
ย่าน
แต่คนเรียนจังไดบุ ผู้เฮ็ดก็เฮ็ดให้
กะ ให้เจ้าเฮ็ดให้ดีครับ
ก็เฮ็ดเองให้หน้าเฮ็ดให้
แม่นเขาเฮ็ดให้
อ๋อครับผมคือบอบอเขาเนี่ยมันเป็นฝาห้องเนาะมันเป็นฝาห้องเขาอยู่ดีก็คือเขาบ่ได้ติดจุกน้ำบ่ได้ติดหยังที่เขาใส่กระป๋องนะครับเนาะ
เฮ็ดเอง ครับ
บัดที่นี่กระป๋องเนี่ยหนูมันบ่ได้กินธรรมดานี่มันเหรียญพร้อม มันสิขี่มันเหี่ยวพร้อมบัดที่นี่เขาโบกขึ้นไปเขาเป็นฝาเขาเป็นฝาห้องเขาโบกขึ้นไปน้ำมันก็บ่ได้ไปใส่ในมือพื้นในนี่เลยครับ แต่ขันเป็นเขาเป็นฝาห้อง แล้วเขาบ่ได้โบกพื้นเขาสามารถเอียงบ่อไปฝั่งใดฝั่งหนึ่งน้ำมันก็สิไหลออกไปเลย
น้ำมันซึมออกไป
อันนี้นี่ขันมาเล่นน้ำคือ บ่อเนี่ยเขาชื้นชื้นคือต้องเฮ็ดมื้อนั้นเลยเมื่อนั้นก็ผลมันสิร่วงต้องเฮ็ดภายในสามมื้อไว้เฮ็ดภายในนั่นนะแต่ถ้าเขาสิเฮ็ดให้ผมผมแนะนำคือถ้า
เปื้อน
ถ้าเขาเป็นฝาฝาเป็นเป็นฝาพื้นพื้นในนี้แล้วมันอาจสิเฮ็ดเขาอาจสิเฮ็ดมาแข็งคือเขาเอียงบ่อได้เลยครับตั้ง ตั้งซ้ายตั้งขวาอะไรเขาเห็นมันออกไปฝั่งไหนจังซี่นะ ให้มันออกไปฝั่งไหนก็สิตั้งนั่นได้เลยเพราะว่าต่อไปถ้าเขาเฮ็ดเพิ่มนี่ อ่าจากเขาให้กระป๋องน้ำเนี่ยเขาอาจจะได้เป็นจุกน้ำหรืออาจจะหาวิธีใส่ของมาเพื่อเพิ่นก็ได้เพราะว่า อันนี้เนาะครับเนาะปัญหาคือมันมันถืออยู่แต่ว่า หนูเนี่ยมันเป็นสัตว์ที่กินใสมันสิฉี่มันเหี่ยวใส่หัน จังสี่ปึ๊บเมื่อใส่กระป๋องเสียหันเขาได้ล้างกระป๋องซุมื้อหันเขาได้ต้องเอากระป๋องมาออกล้างซุมื้อนี่มันลำบากเขาจากเวลาที่เขาเฮ็ดงานมาเหนื่อยๆเขาจะได้พักผ่อนเสียอาหารแล้วก็มึงธรรมดาเขาก็ต้องมาล้างกระป๋องตัวนี้จังซี่นะอันพอล้างมันสิเหม็นมันสิกินมันขาบขึ้นจังซี่นะครับ การจังก็คอยหาวิธีนะครับเนาะก็ไปหาวิธีเบิ่งเนาะ อ่าตัวนี้นะครับเดี๋ยวเอาน้ำ เอาเดี๋ยวอาหารอันนี้เขามีอย่างครับผม
มีแต่หัวอาหารหมู
มีแต่หัวอาหารหมูเบอร์ใดครับผม
เออ หก
สิบหกกับประมาณเบอร์สามครับเนาะอ่าผมแนะนำจังสี่นะครับเนาะคันสมมติว่าเขาให้หัวอาหารบริษัทนั้นผมแนะนำให้ซื้อหัวอาหารบริษัทนั้นเลยถ้าเขาเปลี่ยนหัวอาหารของของบริษัทหนูมันสิปรับสภาพอยู่ประมาณอาอาทิตย์หนึ่งหรือสองอาทิตย์กว่าสิเริ่มกินดี
ก็จริง
เพราะว่ามันสิชะงักกินเนี่ยครับหนูเป็นเป็นสัตว์ที่สัมผัสกินหัวอาหารเนี่ยบางบางหม่องก็มีกลิ่นแห้งบางหม่องก็มีกลิ่นหอมแต่ว่าข้าวโพดข้าวเปลือกเขาสามารถเสริมลงมาให้ได้ปกติหญ้ามันให้ได้ปกติแต่ว่าหัวอาหารเนี่ยคือ ถ้าให้แค่ให้บริษัทนี้ปึ๊บหาซื้อบ่ได้มื้อเนี่ยเขาซื้อบริษัทอื่นมาวันนี้หนูนี่ชะงัก เขาซื้อบริษัทมาคืออาจจะชะงักอาทิตย์นึงที่เขาให้หัวอาหารบริษัทนี้วันที่ได้อนุญาตบริษัทเก่ามาก็สิชะงักอีกอาทิตย์นึง
เออ
มันสิเป็นในลักษณะแบบนั้นแล้วก็คืออ่าเขาก็เบิ่งว่าพื้นที่เขาหาหัวอาหารในบริษัทใดดีบริษัทใดราคาถูกเขาอาจจะใช้ของบริษัทนั้นหรือสำรองไว้ว่าอย่าให้มันขาดอาทิตย์ถุงหนึ่งสองถุงยังก็ว่ากันไปจักโลจักโลก็จังว่ากันไปเพราะว่านั่นเพราะนั่นนี่หนูเฮาปุ๊บอาจจะเลี้ยงมากำลังไงกำลังไงปุ๊บเปลี่ยนหัวอาหารบริษัทปุ๊บจะงักอาทิตย์หนึ่งจังซี่นะอาทิตย์หนึ่งวันนี้ก็เปลี่ยนหัวอาหารก็อีกมันก็สิชะงักเป็นสองอาทิตย์อีกเด้ครับมันสิเป็นในลักษณะแบบนี้นะ
เปลี่ยนอาหาร
เพราะว่ามันสัมผัสกินเนาะ อ่า เอาไปจังซี่แหละครับเอาไปจังซี่เลย เอาจังไหนก็คือเอาเฟียงนะครับลงไอ้ลงไอ้ผมเนาะเพราะว่าหนูตัวผู้ตัวแม่มันเป็นหนูที่กำลังเป็นเพศนะครับหนู ก็คือมันอาจจะมีโอกาสที่จะกัดหางกันหลังกันคือเอาลงให้มันมีหม่องหม่องซุกได้เด้อครับเด้อ เอาลงให้มีหม่องซุกได้เลยแล้วก็
ไม่กินคือบ้านเนาะพ่อ
เอาหัวอาหารกับน้ำมันเติมเลยเลยครับ
ไม่กินคือบ้าน
พูดพูดไปกินของ
เขาเนี่ย เขาเหนียวเนี่ย เขา บอกพอมึงเนาะ
อาหารนี่เอาอ่าลองเบิ่งเนาะครับเนาะว่าสมมุติว่าเฮาให้มื้อนี้กำหนึ่งถ้ามันกินหมดเฮาก็ยังเพิ่ม คันมันกินเหลือเฮาก็ลดลง เพราะว่ามันบอกบ่ได้ว่าตัวนี้ต้องกินจักเท่าใดเท่าใดเด้ครับ
คือบ่หอนเลยจ้ะ
ให้โก้ให้โก้
อืมเดี๋ยวแม่จะไปอยู่แม่จะมาอาบน้ำแม่ไปเฮ็ดงาน
แล้วก็หลังหลังจากนี้ประมาณจัก จักอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์นะครับนอกกะให้ให้ผมแนะนำให้เช็คหนูเช็คหนูคือการสัมผัสจับจับเบิ่งถ้าเฮาอ่าญาติมันนั่นเฮาก็ใส่ถุงมือดีกว่าครับใส่ถุงมือใส่ถุงมือยางใส่ถุงมือเทียมก็ได้ หรือหาหยังมาขีบมันเบิ่งเพราะว่าหลังจากเนี่ยประมาณจักสองอาทิตย์เฮาก็ต้องเช็คว่าหนูเฮาเนี่ยทั้งหมดสิบห้าข้อเนี่ยมันท้องมันสิโตไป ท้องมันสิโตปุ๊บเฮาสิได้รู้ว่าประมาณอีกจักสองอาทิตย์มันสิออกเพราะว่าหนูเนี่ยคันมื้อนี้ปั๊บมันผสม ออกลูกเร็วสุดคือยี่สิบสามมื้อ คันซ่าสุดคือประมาณเดือนนึงเอาคันบ่แม่นในรอบนั้นก็คือมันออกมาแล้วมันกินบ่หรือมันบ่ได้ท้องคันเฮาบ่ฮู้รอบเฮาสิบ่ฮู้ว่าเออบ่เนี่ยมันสิออกภายในจักมื้อบ่เนี่ยสิออกภายในเดือนไหนเดือนไหนเฮาสิได้ฮู้กำหนดวันเวลาได้จังซี่นะเฮาจะฮู้เรทของมันว่าคันเฮาบ่ได้เบิ่งหนูปุ๊บเฮาสิบ่ฮู้เด้ครับเฮาสิรอรอรออย่างเดียวหนูคือออกลูกหนูคือออกลูก
เออแม่
แต่ว่าคันเฮาปุ๊บหลังจากนี้ปุ๊บอาทิตย์นึงก็ได้สองอาทิตย์เช็คปุ๊บเออมันท้องแล้วท้องก็นับไปเลยครับประมาณคันคันอาทิตย์นี้ถ้าอาทิตย์หน้าเฮาเช็คปุ๊บก็นับไปอีกสามอาทิตย์จังไดก็สิออกเริ่มออกแล้ว
เอาน้ำ
คันอาทิตย์หน้ายังนั้นบ่ทันท่านท่านได้เห็นนม ก็แต่เช็คเบิ่งอีกครับคันคันประมาณสามอาทิตย์แล้วยัง
คือเอาน้ำมาใส่
ยังบ่ผสมก็ให้สลับ
ใส่ตัวนี้ใส่บักเกลือ ใส่กระป๋องหน่อย
เพราะว่าหนูหนูมันบ่ได้ว่าทุกข้อเนี่ยมันสิยอมกันเนี่ยการสลับก็คือสมมุติเขาเอาตัวผู้ก็ตัวนี้ก็บ่นี่เนาะ อ่าอ่าบ่นี่บ่ทันท้องบ่นี่บ่ทันท้องเขาก็จะเอาเอาเอาตัว เอาตัวไอ้เอาตัว
ใช้เองก็ได้หรอมั้ง
นี่มันลงนี่
เอาตัวเมียนะครับเด้อ ให้เอาตัวเมียมาใช้ตัวผู้
ครับ
เอาตัวผู้มาใช้ตัวเมียนี่ตัวเมียมันสิหวงบ่ มันสิกัดตัวผู้
ตัวเมียไม่ใช่ตัวผู้
แม่นครับให้เอาให้เอาตัวเมียมาใช้ตัวผู้อย่าเอาตัวผู้มาใช้ตัวเมีย
การสลับมันบ่ครับ
แม่นครับการสลับก็คือตัวผู้เอาลงมาบอกวนก็ได้ เอาลงมาบอกวนแล้วจะเอาตัวเมียมาใส่ขันเอาตัวเมียลงบอกวนเอาผู้ไปใส่ตัวเมียมันหวงบอมันสิกัดหางตัวผู้หรือบ่ยอมบางทีตัวผู้มันอาจจะตายได้
เจ้าเจ้าไปเบิกบุญให้ข่อยไปทำความสะอาดบุญ
โอ้ยเป็นไรวะ
การทดลองเบื้องครับคอยปรับเปลี่ยนวิธีได้บางคนก็คือยานเศษมันออกจังซี่นะแต่เว้าเรียงว่ามันขุดออกทางข้างได้บ่มันบ่ได้ดอกครับมันแทะออกบ่ได้ดอก ก็คือ
มันมันบ่ฮู้เลยที่ละ
อ่าก็คือมันมันบ่มีหลอกแทะจังซี่นะก็คือวงรอบมันบ่ได้ครับแต่ว่าคันมันขึ้นมาแทะทางข้างได้นี่มันขึ้นแทะอยู่แต่ว่าให้มันแทะต่ำๆนี่ บ่บ่ค่อยแทะได้ครับ เพราะว่าต่ำไปหยังบ่ได้เคยเห็น
เอาใส่เลยโปรเจกต์ เอาน้ำใส่เลยมันจะได้เอาลงใส่ห้อง
น้ำใช่ไหมครับ น้ำกับอาหารใช่เลยนะครับเพราะว่าเพราะว่าเป็นอย่างที่น้ำกับอาหารใช่เลยเพราะว่ามันสิกระโดดสวนเขาแม่ย้ำย้ำเขาย้อนย้ำลงไปพอเขาเอาหนูลงแล้วพอมือแล้วมันตกใจอยู่
เอาเอาเป็นเฮ้ย ว่าจะไปตลาดสี่โมง ไปวันนี้
ตลาดตลาดนะครับตลาด
ว่าไปคน
ไปซื้อกับข้าว
ตลาดนัด
ตลาดนัดบ้านนั่นสีสุกเห็นบ่
บ้านนี่ โอ้พันแปดเลยละ
ว่าเพิ่นคือบ่ถามทางแสดงว่าเพิ่นเคยมาอยู่
เดี๋ยวนี้นี่โอ้ผมตะกี้นี่อยู่กับลูกพี่ไงครับอยู่กับสจมี รอบเบิดครับเท่านี้ วันเลยถามเนี่ยเอามาเอาอันอันนี้มันขึ้นตำบลหยังอ่ะนะมันขึ้นตำบลอำเภอใดอย่างเงี้ยนะจะได้หูว่าเขาทางไหนมันสิไกลจังซี่นะ
หาโรงเรียน บ้านสีฟ้ามันหาบ่ยากนะเลยว่า
มาผม โอ้อยู่หนาโรงเรียนเนี่ยโอ้เดี๋ยวมาพี่ดิ ไม่ได้เลี้ยวของเบื้องทางไหนจริงๆนะครับ
โสกปรก มาใส่ว่าปีนี้นี้จาก
เนี่ย
ขั้นหนังหาไว้
เอาใส่เครื่องกระป๋องก็ได้นะครับเด้อ
ครับ
ใส่เครื่องกระป๋องก็ได้ ก็คือเป็นหยังก็ใส่เครื่องกระป๋องกระป๋องเขาเนี่ยมันหนูมันบ่กินหมดกับหมดกระป๋องเลยเนี่ย มันสิเลี่ยนก่อน มันก็อาจจะกินจะเครื่องกระป๋องแล้วทั้งเหลือมันก็จะขี่จะเหี่ยวใส่จังซี่นะ เพราะว่ากระป๋องมันสูง
เราเจ้าอยู่ทำความสะอาด
กะจังหาวิธีเบิ่งครับจังหาวิธีเบิ่ง
แต่น่า ทำไมก้อยอะ
ไปเฮ็ดตัวไปบอก
ก็คือเนี่ยสมมุติบ่เฮาสูงนะครับเนาะคันเฮาบ่ได้จับหนูออกเฮากวาดเนี่ยหนูมันกระโดดสวนโดดสวนอยู่หั่นล่ะว่ามันตื่นจังซี่แหม
นั่นว่าแล้ว สูงส่วนหัวผมเนาะ
ถามว่าขันบ่มันแห้งบ่ทำความสะอาดบ่เป็นเป็นหยังบ่มันก็บ่เป็นหยังมันก็อยู่นี่แหละครับหนูมันก็บ่มีปัญหาหยังดอกแต่ว่า อ่าขันน้ำเพราะมันเหี่ยมันหยังจ้ะมันสิชื้น
ไม่ขี่ไม่ได้หลายเดียวเอาออกสิบัดนี้
อันนี้ครับ
ไม่กินขี่ได้แล้วเอาออกเนี่ยเอา
ปวดออก
แมนครับถึงรอบสองอาทิตย์หรือเดือนหนึ่งมันก็ขึ้นอยู่กับบ่อเขาครับว่ามันแห้งบ่แห้งถ้าบ่อเขาแห้งมันก็บ่ได้ทำความสะอาดดู
เอาเอาอัดมาไว้ที่
เพราะว่าบ่อแห้งนี่ก็คือมันก็สิแห้งไปมันก็สิเบิ่งแบบบ่สกปรกจังซี่นะ
แม่นอยู่
บ่แม่นโป้งไหมมันถึกน้ำเลย
ไว้ร่างออกก็ได้ดอกเว้ย เออผมว่ามันสิแล้วมันสิแล้วเป็นเปียกสิ
เปียกไหม
ไปซักอยู่หั่น
ที่หาคนก็ต้องยากสมบูรณ์กันร่วมหลายก็นี่สิเฮ็ดจังได
เอาเตรียมมาเนี่ย
บ่
อัน
บ่
เอาใส่เครื่องนึง
นี้ครับใส่จะเครื่องก็ได้ครับเพราะว่ามันก็เบิ่งคือหนูมันก็ต้องมาปรับสภาพการกินอาหารอีก
อืมถึงอยู่กันนี่
ขันเขาเซเต็มเขาก็จะได้เทถิ่มไปซื้อครับข้างล่าง มันกินบ่หวานพุ่นนี่ครับหนู มันนี่ขี่กับสิเหนียวจะควัน
บ่กินคักปานนั้นปานเนี้ยเด้อ
ครับ
ไม่
ลองเรียน
บอกว่า
คุณน่ะ เปลี่ยนสีว่าติ
คือเปลี่ยนสีมาเนี่ย
ยับยับ
ป๊าด สามสิบตัวคือส่งหลายแท้
ตัวนี้ดิ
เฮ้ยว่าสิไป
มันตัวใหญ่นะครับ
สิเฮ้ยสิไปส่งทางอื่นอีก
บอบอบอมัน
เอาได้ลงเบิดไปดิเอาลงมันนี่เบิดไปดิ
มันแล้ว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 ครับมันแล้ว
ทำนี่สิ
แม่นครับ
โอ้ยเดี๋ยวคนมันสิ
เจ้าหัว
อืม
การจับหนูนี่อย่ามาจับไกลๆขานะครับให้มาจับเอารอพี่
เนี่ย
ครับ
ประมาณพี่อย่ามาจับปลายพี่เด้อมันสิหลุดมันสิดิ้นสะบัดลง
อืม
ให้จับประมาณนี้ครับประมาณนี้หันจับนี่ที่ยามมันยามมันดิ้นหรือมันงอมันจะใส่มือเขาอ่าครับผม อ่าประมาณนี้นะครับเด้อ
มันนี่มันนี่ไปถึงกันเนาะ
ประเด็น แม่นครับมันก็คือมันการเข้าไปสะบัดได้มันมีโอกาสมีมีรอบสะบัดครับผม
กัด
การเห็นแฮะมาเดียวนั่นเลยเบิ่งกับเบิ่งนี่แม่ไปผู้เดียวก็ได้
ตัวผู้ตัวผู้ตัวแม่ไอ้เบิ่งออกป่ะครับ
กับพ่อเบิ่งออกนะครับ
ตัวผู้ตัวแม่บ่ออกอยู่เนาะ
เบิ่งข่อยนี่แต่แม่
ครับ
ไอ้เอาครับผมอันนี้ตัวผู้เนาะครับผม
จะไป ฟังแม่ แต่ละหนูอยู่ใจละหนูเรียนเขาเรียนเดียว เรียนอยู่ ต้องเอาแม่เปิ้นเอาแม่ไปแล้ว
หนูจักเดือนครับนี่
หนูประมาณสี่เดือนครับ
ป้าที่เดี๋ยวนี้เป็น
เลี้ยงเลี้ยงให้ถือเกลูกค้าครับ อันนี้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 ตัวนี้เอาเอามาแถมนะพอผมแถมมาคูหนึ่งก็ได้บุเราเซกันในก่อนเด้อ
ครับ
เราเซกันในก่อน
ได้ เอามันก็ตัวใหญ่เบิดนั่นแหละคนบ่เอาลูกมันมาให้ดอก ป้าตัวใหญ่กูมู พอเห็นอยู่โรงงานเขาเจ้าไปขาย เขาขายโลละสามร้อย
แม่นับเพียนแล้วดูคนแล้วรถละสามร้อยดีครับ
แมนเออป้าว่ามันแพงปานนั้นจะเลยว่า เดี๋ยวเดี๋ยวแมวเงินให้พ่อก่อน
คันคิดเป็นโลมันกับแพงแหละครับแต่คันคิดเป็นตัวคันตัวละสามขีดสี่ขีดกับตัวละร้อยก็บาทนี่สินะ
เขาก็คิดเป็นโลแล้วเขาไปขาย เหลือเท่าไหร่นี่เหลือหมื่นหนึ่งใช่ไหม พอค่ะ
อันนี้ครับโอนโอนให้ผมใส่แล้วครับ
สองพัน
สองพันนะครับเนาะ ผมได้ขอค่าน้ำมันมานี่ครับนี่
บัวบ่ได้ขอ
ไม่ได้ขอไม่ได้ขอกับเหรียญหมื่นหนึ่งแล้วครับ
บ่ได้ขอ
นะครับผม
แต่ว่าแต่ นะคะ พัชกะ นั่นแหละ
เอาผู้นับกับสินับครบพี่ดอกกี้แต่ผมยังนับไม่ได้ดอก
ก็ครบอยู่นั่นละ พันนี้ปะ
ผู้นับนับหลายรอบก็ผมหมดนี้ผมนับรอบเดียวนึงนี่
บ่เด้อบ่นับค่ะ
ครบแล้วนะครับครับครบแล้วเนาะเดี๋ยวเอานี่เอาย้อนไปน้ำกันนะครับเด้อ
ตัวผู้แม่นบ่ครับ
แม่นครับตัวผู้ เพื่อมันบ่ใดมันบ่ผสมสินะคอย
อ๋อแค่เปลี่ยนแม่นบ่ครับ
เอาไปใส่แม่นนักใส่ก็ได้ครับ โอ้หนักเลย ต้องลืมกัน
คัน คันแนวคีบเราไปหาซื้อไสได้ครับ
ในขีบลักษณะแบบนี้ครับแต่ว่าในในกลุ่มก็มี ขันเขาเอ่อแม่นขันบ่อเขาสูงผมการใช้ในขีบก็ได้แต่ว่าในขีบมันเป็นสองแบบเลยครับ อันนึงเป็นสแตนเลสที่ว่าซ่อนเอาหาง อันนึงที่เป็นตัวขีบหมดเลยเป็นขีบแบบแบบไม่ขีบจังซี่นะ
ครับ
กับบันสแตนเลส ไปเลสก็คือซ่อนหางแล้วก็กดลง ก็จังไปเรียกเบิ้งครับในลักษณะก็มีครับในกลุ่มคนเลี้ยงหนูก็มีอุปกรณ์ กลุ่มคนขายอุปกรณ์ก็มีครับก็คือบ่อมันบ่อเขามันสูงอาจจะได้ใส่ในขีบก็ได้เนาะ
เดี๋ยวผมมาตัวอย่างให้เบิ่งผมผมว่านี่
โอ้โดดเลย
โดด โดดสวนหรือโดดนั่นเอง
โดดสวน
นี่นะครับที่ผมบอกที่เพี้ยงไว้ทั้งสี่แหละ ฮัลโหลครับผม ว่าจังได ฮัลโหล ไอไปเบิ้งไรหม่องวะครับ
บ่ครับ
ไม่ได้ไปเบิ้งนั่นอยู่ใส่ได้ติ
เบิ่งบ่เบิ่งกับเบิ่งแต่ใน YouTube ก็เลยเห็นว่าอยู่ไกลก็เลยสั่งเลย
อ๋อ
เลยโทรถามเบิ่ง
อันนั้นครบไปบ่ครับ
ครับ
ครบแล้วเนาะเดี๋ยวผมเบิ่งกันว่าผมจะเอามาอีกบ่
เอาผมเอามาคู่หนึงก็ได้บ่ บางเที่ยก็นับหลงนับลืมบางทีนะ
เอาใส่ขานี่ก็ได้เอาใส่ใส่ก็ได้เลยครับเด้อ เอาใส่อันนี้ก็คือเอาใส่อันนี้เนาะครับอันนี้ก็คือผู้หนึ่งแม่สอง
ครับ
อันนั้นก็คือผู้สองแม่สองใส่ไว้ใส่ก็ได้ครับบ่ต้องเพิ่มว่าก็ได้ถ้าก็จะฮู้ว่าผู้หนึ่งแม่หนึ่งกับผู้หนึ่งแม่สอง อันไหนมันดีกว่ากันจังซี่นะ
อันนี้ผู้สองเลยครับ
อ่าผู้สองแม่หนึ่งเด้ผู้สองแม่สอง
ครับ ผู้สองแม่หนึ่ง
ผู้สองแม่หนึ่งเนาะอ่าเอาผู้สอง ผู้สองแม่หนึ่งที่ผู้สองแม่หนึ่ง
อันนี้ อันนี้
ผู้ผู้หนึ่งแม่สอง
ผู้ผู้หนึ่งแม่สอง
เอาไว้ใส่ก็ได้ครับมันคือตัวผู้เนี่ย ตัวผู้มันเป็นคอกเดียวกันมันบ่ค่อยมีปัญหาเรื่องกัดกันดอก
ครับ
ตัวแม่ก็คือมันเป็นคอกเดียวกันไม่ไม่มีปัญหาอย่างไรก็เอาลองเบิ่งครับ แต่ว่ามันมันก็มีคนส่วนมากก็จะเป็นผู้หนึ่งแม่สองหรือผู้สองแม่สอง ผู้สอง แม่หนึ่งเนี่ยมันสิมีขันผู้สองแม่หนึ่งก็คือตัวแม่มันสิยอมแค่ตัวเดียวตัวหนึ่งมันบ่ยอมสินะมันก็อยู่กันเป็นคู่ตัวหนึ่งก็อยู่ฝั่งหนึ่งครับ
ครับ
เขาก็จะมาเบิ่งผ่านไปสองสามอาทิตย์กันบ่ได้บ่ต้องท่วงก็ เอาตัวออกให้มาเปลี่ยนเป็นตัวนี้แต่ว่าอย่ามาใส่นี่นะครับมันกัดกันนี่เอาออกก็คือต้องหาบ่อมาสำรองสินะ
ครับครับครับ
หาจังนั่นเบิ่ง แม่นะเอาบ่อไม้มาใส่เลย ก็คือ ส่วนมากนะครับเนาะส่วนมากก็คือเขาจะใส่ก็คือผู้สอง เออผู้หนึ่งแม่สอง มันก็สิบ่เปียงบ่แต่ว่ามันอัตราการที่การลูกมันสูง แต่คันผู้หนึ่งแม่หนึ่งมันก็อัตราการที่การลูกมันน้อยมันน้อยลงแต่ก็คือมันอาจจะใส่ได้น้อยโพดจังซี่นะอ่าลองเบิ่งครับลองเบิ่งแล้วก็ลองเปรียบเทียบเบิ่งอันนั้นก็บ่ต้องง่ายดอกถ้ามันบ่ท้องทั้งสองตัว ก็จังสลับตัวแต่ถ้ามันท้องตัวใดตัวหนึ่งอยู่เอาบ่ต้องสลับปล่อยไปหั่นล่ะครับเดี๋ยวมันก็ท้อง
ครับ
ถ้าไปเบิ่งขอเปรียบเทียบเพื่อเฮาจะเพิ่มบ่หรือเฮาจะเฮ็ดหยังขึ้นเฮาก็สิได้รู้ว่าอ่าแบบใดมันถือกับห้องสินะบางคนก็เอาผสมแล้วก็แยกลูกผัวก็มี เพราะว่ามันคือเวลาเวลาดูแลของแต่ละคนมันแตกต่างกัน
ครับ
อันคนก็คือบางคนก็คือเพิ่นผู้หนึ่งแม่สองผู้หนึ่งแม่สามเพิ่นมีเวลาเบิ่งเพิ่นมีเวลาสัมผัสมีเวลาจับหนูอาการหนูแบบมันลดความตกใจหรือความรุนแรงลง มันก็เลยบ่มีปัญหาเรื่องการกัน แต่คันเฮามีเวลาแค่มาให้อาหารบ่ค่อยสัมผัสบ่กันหยังโอกาสที่ว่าจะได้ที่ว่ามันจะให้ลูกมาแล้วมันกัด หรือว่าโอกาสที่มันจะกัดลูกมันสูง เฮาก็จังเอาเปลี่ยนเบิ่งครับหาวิธีเบิ่งจังหาวิธีเบิ่งผู้ใดก็อยากได้แบบผู้หนึ่งแม่หาแม่ซี่ไปจังซั่นโอกาสที่ลูกมันหลายนะครับ แต่ว่าหนูเป็นสัตว์ป่าสัญชาตญาณของสัตว์ป่าคือ มันสิระแวงมันสิขี้ตกใจ มันเลยมีโอกาสที่จะกัดลูกเฮาก็ อาจจังเลี้ยงเบิ่งแล้วก็จังค่อยปรับเปลี่ยนไปนะครับเนาะ
ครับครับ
แล้วไอ้ก็เช็คเบิ่งว่าไอ้ย้อนผิดบ่ย้อนผิดบ่หนูมันครบบ่ไอ้ก็ปิดฝาได้เลย
ครับ
ครับผมนะครับสำหรับอ่าไปส่งหนูนะครับเนาะอ่าอยู่เขาสวนกวางนะครับอยู่บ้าน อ่าคำเจริญครับผม ตำบลดงเมืองแอมนะครับอำเภอเขาสวนกวางจังหวัดขอนแก่นนะครับกันแล้วๆนะครับก็ประมาณจัก ตอนนี้ก็ประมาณสี่โมงครึ่งนะครับเนาะผมก็สิไป อ่าไทยวัสดุหรือไผรัฐนี่แหละครับไปหากระเบื้องไปปูห้องก่อนนะครับเนาะครับผมก็ จังใดนะครับนะถ้าผู้ใดเสียติดต่อนะครับมาซื้อหนูนะครับผมก็แนะนำให้เป็นช่วงบ่ายนะครับเนาะเพราะว่ายามมื้อเช้าของผมเดินทางไกลผมก็เดินทางยามมื้อคืนเพราะว่าหนูมันบ่ฮ้อนเนาะครับเนาะโอกาสที่ว่าเสี่ยงที่ว่าหนูผมว่าตายเนี่ยมันสูงนะครับแล้วยามบ่ายผมยังไปส่งให้หรือสี่ห้าโมงผมยังเริ่มไปส่งให้ลูกค้าผมจังเริ่มรับโทรศัพท์นะครับเนาะเพราะว่าช่วงเช้าจากอ่าตีสามอาจจะตีสามตีสี่บ้างนะครับผมนอนฮอดเที่ยงจังซี่เนาะมันเป็นในลักษณะจังซี่นะครับเนาะผมตอบแชทช้าตอบคอมเมนต์ช้าหรือว่ารับโทรศัพท์ช้าจังไดผมก็สิอ่าโทรกลับหรือว่าสิรีบตอบให้เนาะครับเนาะจังไดก็ฝากติดตามกับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะกด Subscribe นะครับเนาะเป็นกำลังใจให้หนูนาเล็กฟาร์มเด้อนะครับเนาะมื้อนี้นะครับอ่าหนูนาเล็กฟาร์มขอนแก่นนะครับเนาะก็สิขอตัวลาไปก่อนนะครับเนาะก็สิขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ
กดติดตามและกดรูปกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของหนูนาอเล็กฟาร์ม